ผีน่าจะถามนั่นแหละมีมีปุ่มร้องร้องเรียนไหมพวกพวก player ทั้งหลายมันฉลาดฉลาด
<laughs>
ดูมันดูมันทำดูมันทำผมเนี่ยถูกจ้างตั้งแพงนะเว้ยเนี่ยดูมันทำผม เร็วขึ้น
โอ้ฮันสี่ล้านอุ้ยฮัน
ไม่นะฮันตายแล้ว
เรากดอยู่ กดแล้วกดแล้วแล้ว
มาเลยโอเคครับขอบคุณครับผมเคนะคุง
บาดเสียวเป็นเหมือนกันนะเฮ้ยโอ้แต่แบบ
ในของฮัน
ป้อมปืนมันไม่พอว่ะหรือว่าป้อมหรือว่าต้องขาย candy เพื่อคำตอบขายละ <laughs> ป้อมปืนน่าจะเป็นคำตอบแทน candy แล้วล่ะครับ
ไม่นะลาก่อนไซโยนาร่าเคนะคุง
ฮันอย่ารีบตาย <laughs> เอาไปอีกกระดิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> หมดแล้วฮันฮันเกมหมดแล้วนะ
โอ้ เฮ้ยฮันลืมไปว่าฮันมีกระเทียม
มันทำอ๋อไล่ผีเออ
ไล่ผี
โอเค
<laughs> แม่งก็ไล่ผีไปหาคนน่ะ
โอ โอเคฮันตอนนี้เคได้เวลสิบละเดี๋ยวเคต้องรีบอัพป้อม
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
ตีชนะจังอ่ะ เออไปไปอยู่บ้านเพื่อนสามแสนบ้าง เฮ้อเฮ้อเฮ้ออัพก่อนเลยนี่ยิงมันยิงมันโอ้โหฮันฮันเพื่อนปืนโคตรแรง
อย่าเพื่อน
ฮันฮันมีกี่แสนแล้วตอนนี้
ฮันเคนะเคนะดูนะดูฮันนะ
เออ
เอ๊ะ <laughs> กูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่แค่นี้ตลอด
ไม่ต้องห่วงฮันฮันเห็นป้อมเปล่าเห็นเห็นป้อมเปล่าฮันช่วยยิงอยู่ฮัน โอ้โหซ่อมมันมือมาก เรียกว่าช่างคีได้เลยอะ
ฮันกับเคนะน่าจะถ้าโดนฟ้องร้องเรียนได้จะโดนเรื่องไอ้เหี้ยนี่แหละ
ป้อมมาแล้วฮันป้อมมาแล้วฮัน กลายไป
เอาเลย เอ้ย เพื่อนเขาน่าจะ หอประตูสูงสุดแล้วเหรออืม เคยประตูสูงสุดครั้งแรกในชีวิตเนี้ยในเกมเนี้ย
ดูเลือดดูเลือดดูเลือดโอ้โหป้อมเพื่อนคือแบบเพื่อนเพื่อนมันแบบมันเอาป้อมเยอะก่อนคีแล้วอะ
เพื่อนเขาแบบ feel แบบ pro player มากกว่าพวกเราอีกไอเค
แล้วคือแบบป้อมป้อมเคแม่งก็แบบเนี่ยทุกป้อมแม่งก็คือยิงมันได้หมดเลยอะ
ป้อมเพื่อนมันไปสูงสุดแล้วมั้งใช่เออใช่ป้อมเพื่อนสูงสุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่สูงสุดสูงยังเอ้ยยังไม่ยังไม่สูงสุดฮันมันยังอัพได้อีกแต่ว่าต้องใช้หน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนต้องใช้สามแสน
โอเค แม่งราคาแพงกว่าประตูบ้านกูอีก
คือถ้าอัพอะ damage จะอยู่ที่หกหมื่นเลยฮัน
โอ้ my god
มันต้องใช้นี่สามแสนจริงๆอะไม่น่ารีบไอ้นี้เลย เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาป้อมปืนออกก่อนเพราะว่าคีอยากได้สามแสนว่ะคีรู้สึกว่าคี คีทำคีเอา candy อะคุ้มกว่า
เออฮันเพิ่งเห็นว่าไอ้เหี้ย candy ฮันเต็มหมดแล้วฮันก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยทำไม candy มันไม่ up เลยวะ อ๋อ
ใช้ลูกไฟเท่าไหร่วะลูกไฟแค่สองพัน งั้นแสดงว่าต้อง spam candy ละ ใช่ปะเออใช่ต้อง spam candy ละลูกอันนี้ขายเลย
เฮ้ยเคนะ ไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องกดไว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  ฮันกดให้หน่อยฮันอุ้ยสวย อันนี้ฮันได้กดไหมหรือฮันไม่ได้กด
เมื่อกี้ฮะมันมาหาฮันแล้วมันฮันก็เผลอกดพอดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค sorry sorry ไม่ใช่อะไรของเคจะสามแสนแล้วฮัน
ทีน่ากดซ่อมด่วนเลยกดซ่อมด่วนเลย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ มันต้องห่วงนะเพื่อนเพราะว่าเคกำลังจะได้ป้อมสามแสนสอง สามแสนห้า damage หกหมื่น ผม level up รัวๆเลยอ่ะ
โอเคฟักทองฮันเต็มไปละอันหนึ่ง
มันมาหาฮันวะ ดูดิฮัน คือถ้าไม่ใช่กระดิ่งอ่ะอยู่ยากมากเพราะงั้นแหละเอาป้อมไปเลยสามแสนห้า ป้อมมาสิเอาป้อม เออนี่ป้อมสามแสนห้านี่ตันฮัน <laughs> โอ้ฮันดูเลือดเลือดไหลเป็นน้ำฮันเลือดไหลเป็นน้ำเพื่อนเราก็ได้ป้อมป้อมสามแสนเหมือนกัน
ทางนู้นก็นะ เลือดเลือดมันแปดแสนเลยเอ้ยเลือดมันแปดล้านแล้วนะแค่
ใช่แต่ดูเลือดดีฮันเมื่อเรามีป้อมสามแสนน่ะ
ล้านแล้วนะแค่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไม่มีกระดิ่งว่ะ
ฮันมีฮันมีฮันกดแล้ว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 
ฮะฮันกดเหรอ
เอา เอาฮันกดแล้วมันก็แบบ
ชิบหายแล้ว
มึงดูทำตัวแน่ มึงดูทำตัวแน่ ไอเหมือนอีกาเฮียดี คิดว่ามายาถ้าเราชนะมันแล้วแบบมันเวลสูงๆอ่ะน่าจะได้เงินเยอะเหมือนกันนะเค
โหฮันเราพนมมือให้มันให้มันมาตีคีเหอะเออฮันฮันเห็นเลือดมันไหมฮันฮันเห็นเลือดมันไหม
อ้าวเอาไปหาเพื่อน
ฮันฮันเห็นเลือดมันไหมฮัน
เลือดมันไหลเป็นน้ำเลยอะไหลเป็นน้ำเลยอะมานะ
เฮ้ยรีเลือดจะหกล้านอย่าหกล้านอย่าหกล้าน
คือฟักทองบางส่วนขายทิ้งไปเลยนะ
โอ้โหมันเป็นรีเวอร์จังอ่ะแม่งรีเต็มเลยอ่ะแล้วค่อยเดินกลับมาตีฮันอีกแล้ว ฮันฮันจะได้อีกป้อมหนึ่งฮัน ฮันดูเลือดมาสิฮัน ฮันนี่แค่เราสองคน
เนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ my god
เหี้ยไหลเป็นน้ำเลยอะรีอย่างเยอะเลยอะ
สามแสนห้าแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอไฟให้ครบให้ครบไอ้นี้ให้ครบ โหฮัน เรารู้สึกเครู้สึกภูมิใจมากในการที่เคมี candy มหาศาลขนาดนี้เดี๋ยวฮันไปดูคลิปเคได้เลย
ได้แล้ว
มันคือการโบนัสห้าร้อยยังไงล่ะ โอ้โหฮันฮันเลือดไหลเป็นน้ำฮัน
อืม ตอนนี้ไหลเป็นน้ำทุกอย่าง
มันจะรีเลือดทันไหมปัญหานั่นน่ะดูนะ <laughs> ไม่ได้รีเลือดอ่ะ
ป้อมมาไหนป้อมมาไหนมันสูงสุดไอเนี่ยเหรอไอส้มเนี่ยนะ
โอ้ย ใช่ใช่ส้มส้มนี้สูงสุดโอ้ฮันฮันมันจะตายฮันอู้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 
ตายละตายละตายละ
อูกาอูกาอูกา
นี่ทำละอัพนี่ดีกว่าสามแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน พันเท่าไหร่วะ <chuckles> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนในพันมีสองแสนห้าสองแสนแปด
มาหาเคอีกละคิดถึงเคบ่อยยังวะ เฮ้ยเหี้ยแล้วอ่ะเคไม่มีรี ลุ้นอยู่นายต้องตายนะอนาคินไม่งั้นฉันจะโอ้ เฮ้ยมันจะตาย มันไม่ตาย
กดอัพเลยอ่ะ ช่วยมันตีไปหก
เสียใจจังเลยอ่ะ โอ้ฮันฮันดูฮันโอ้ my god
เป็นการถ่วงเวลาอย่างหนึ่งเลยอะตรงหน้า
โอ้ my god วันฮันโอ้โหหากระสุนโอ้โห
หากระสุนมาอย่างแบบสุดยอดมาก
ตายเหอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ดังไอ้ว่าเราน่าจะชนะแล้วล่ะฮันดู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 ดี
อืมมันอัพแล้วมันก็ถอยลงอะ
<laughs> มันรีเมื่อไหร่จะถึงแปดล้านแค่นั้นแหละปัญหา
สแตมไว้เลยอะสแตมเลือดอะ
พีสามแสนห้าแล้วเนี่ย
ของฮันอัพไปสามแสนห้าไปแล้วอันหนึ่งเฮ้ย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  เฮ้ย
เหลือเจ็ดแสนไม่เป็นไรฮันเคลียร์เอามาอีกป้อมนึงแล้วฮัน
เอาเลยเฮ้ยต้องชนะให้ได้เฮ้ย
เคมีสี่ป้อมแล้วลายนี้มีกี่อันวะเฮ้ยนี่นี่เคเงินเยอะสุดแน่เลยอ่ะ โหฮันฮันดูตะมันจะรีขึ้นแปดล้านไหมยิงกดกันขนาดเนี้ย
แม่งส่วนมากอะแม่งแม่งของเคแม่งมัน ยิงจากเคแม่งอย่างสวยเลยอะถ้าเคเห็นรูปภาพอะทางฮันอะ
ใช่
เคนะมาตรงบ้านฮันดิมาดูตรงบ้านฮันมาดูตรงบ้านฮันแล้วมองตรงบ้านเคดู
มาแล้วมาแล้ว
เห็นเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมฝนดาวตกฝนดาวตกฝนดาวตก
<laughs> ดุดันแบบไม่เกรงใจใครคือถ้ามันรีไม่ถึงแปดล้านมันก็จะไม่ออกมานะทุกคน
ใช่ไหม เออมันก็ไม่ออกมา งั้นแปลว่าเราก็อยู่สต็อปอย่างนี้ไปเรื่อยๆดิ
มันก็อยู่แบบนั้น โอ้ยร้องไห้ต้องตัดต้องตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก
อ่าอันนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
speed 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 ยัด speed ไปตอนยิงไง
เค เครอเครอให้มันถึงสามแสนห้าแบบชิวๆอ่ะกว่ามันจะรีได้นี่น่าจะนานอ่ะป้อมเรามันดุเกินอ่ะ เพื่อนโอ้เพื่อนเพื่อนมันเพื่อนมันอัพนำเคไปแล้วอ่ะแม่งนำไปป้อมหนึ่ง โอ้โห
ฮันหาย
ฮันนี่สินะที่เขาเรียกว่ายิงกดนะ <laughs> อัพเคอัพมาอีกป้อมแล้วฮันอู้ฮันดูเลือดลัน
ก็ได้ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 รอฮันรอฮันรอฮันฮันกดทีเดียวรู้เรื่อง
ฮันมันตายแล้วฮันมันตายแล้วบอกเลย
อ้า ว อ๋อตายคาบ่อเลยอะ
โอ้โห
ฮันคือแบบฮันกดอัพปุ๊บเรียบร้อยตายเลย
ฮันฮันฮันสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่เคสร้างความเสียหายไปร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน
เฮ้ยฮันไม่ได้ดู
ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนะด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย